ในยุคนี้ เศรษฐกิจเป็นเช่นนี้ การเงินนับวันจะหายาก การค้าการขายก็ลำบากยากกัน ชาวบ้านก็คาดหวังที่จะมีตัวช่วยไปต่างๆนานา แต่ตัวช่วยก็ไม่มาดั่งใจ ปัญหาบีบเข้ามาทุกทิศ มืดแปดด้าน คนถ้าไม่มีสติไม่มีปัญญา โอกาสที่จะตัดสินใจในทางลบๆ ย่อมมีสูง ต้องรวบรวมกำลังใจ รวบรวมสมาธิให้ดี จึงจะไปต่อได้ ขอให้มั่นคงในบุญในกุศลที่ทำมา ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม วิกฤตน้อยใหญ่ เพียงใด เราก็ยังผ่านมาได้ วันนี้ ทุกอย่างเราก็จะผ่านไปได้ ยิ้มไว้นะ หนุนใจกันไว้นะ รักษากำลังใจ รักษาคนรอบข้าง พาไปด้วยกัน รักและเป็นห่วง ทุกคนในประเทศไทย อามิตาพุทธ ธรรมาธิปไตยไม่สลายไปจากชาติ ธรรมาธิปไตยคือธรรมชาติ ที่สรรพสัตว์สรรพสิ่ง ทุกคนจะต้องศึกษาและเรียนรู้